ครับ สวัสดีครับนุ้ยแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับ
เหมือนช่วงเย็นเหมือนเขามีแรงเฮือกแรงฮึดขึ้นมาหน่อยนะคะพี่อ๋องสำหรับปูดเซตของเรา
ครับ ก็
อืม
เป็นการฟื้นจากแนวรับนะครับที่ 1,340 จุดนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องTechnical
ค่ะ
Rebound ด้วยนะครับ เพราะว่า
อื ม
ตั้งแต่สัปดาห์นี้ก็เป็นในทางลงนะครับ แล้วเมื่อวานก็ลงไป
ค่ะ
ประมาณ10 กว่าจุดนะครับ
อืม
ก็ตอนนี้ฟื้นตัวเนี่ยก็ มีกรอบบนนะครับ 2 แนว ก็คือ 13 1353
ค่ะ
5455เนี่ยตรงนี้ที่ใกล้ถึงแล้วเนี่ยตรงเนี้ยที่ rebound ขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อืม อ๋อ
แล้วก็ อีกแนวหนึ่ง1360นะครับ
ค่ะ
ก็ดูแล้วก็อาจจะยังติดประมาณกรอบบนที่บอก เพราะว่า ในภาพรวมอ่ะก็ ตลาดก็ยังมีความเสี่ยงด้าน downside อยู่นะครับ อย่างที่บอกไปว่า มันก็มี ความเสี่ยงเรื่องตลาดหุ้นหลักๆมันเป็นภาพของการปรับฐานด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบ
อืม ค่ะ
สร้าง sentiment เชิงลบนะครับ ให้กับ ในส่วนของตัวเซ็ต
ค่ะ
ประเด็นอาจจะรอ PCE นะครับ
อืม
วันศุกร์นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นอีกตัวเลขหนึ่งที่ ตลาดใช้ คาดการณ์เรื่องทิศทางดอกเบี้ยเฟดนะครับ ซึ่ง ก็ ถ้าสมมติชะลอตัวนะครับชะลอตัวก็อาจจะเป็นแบบแรงสวิงกลับ ขึ้นมาได้บ้างนะครับ แต่ว่า โดยรวมแล้ว มันก็ อย่างต้องอีกทางก็คือราคาน้ำมันที่มันเริ่มฟื้นขึ้นมานะครับ ปรับตัวขึ้นนะอาจจะเป็นสร้างความกังวลด้านเงินเฟ้อนะครับก็
อืม
นำมาซึ่งความไม่แน่นอนอยู่สำหรับเรื่องของการ ลดดอกเบี้ยเฟดว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างเงี้ยนะครับ ก็
ค่ะ
เป็นปัจจัยที่มันกดดันตลาดเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็ ตัวของ ในประเทศ อีกเรื่องที่ต้องตามก็คือเรื่องการเมืองนะครับ ที่ มันก็อาจจะเป็นปัจจัยที่สร้างความกังวลเช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยมองตลาดมันอาจจะยังมีแบบ
ค่ะ
ฟื้นจำกัด ด้วยแบบ technical rebound หน่อย
อืม
แต่ว่าโมเมนตัมความต่อเนื่อง มันยังขาดแรงหนุนอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยติดกรอบบนนะครับ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ตัวด้านล่างตอนนี้ก็จะมี 1340 ที่วันนี้แบบ ยืนได้นะครับ
1340
ถ้าต่ำกว่าก็จะไปหา
อืม
แถวโซนจุดต่ำเดิมนะครับ ที่บริเวณ
ค่ะ
1,330 จุดนะครับ
อืม
ก็ยังเน้นเหมือนเดิมกระชับพอร์ตลดพอร์ตอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นกระชับค่ะ ค่ะ
ขายทำกำไร
อ่าฮะ
โฮ cash มากขึ้นเพื่อรอจังหวะที่เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งสำหรับการซื้อกลับนะครับ อันนี้คือด้านกลยุทธ์
ค่ะ อืม
ตัวหุ้นเนี่ยก็ อัปเดตแต่ตอนเช้า STA ก็ ยังซื้อได้อยู่นะครับ
ยังได้อยู่นะ
สัก 2 ไม้23แล้วก็22บาทตามลำดับนะครับ
อืม ค่ะ
ต่ำกว่า 21.3 cut loss ด้านบนมีโซน 25.5 ถึงสักประมาณ
ค่ะ
26 นะครับตามราคายางที่ยังปรับตัวขึ้น
ค่ะ
เป็นแรงส่งเชิงบวกได้นะครับส่วนSET
อืม
50 Future ก็ตามที่บอกไปนะว่า ใครมี
ค่ะ
short อยู่ให้ปิดทำกำไรไปบ้างเพราะว่ามันเจอแนวรับนะมันก็เด้งกลับขึ้นมา
อืม
เปิดใหม่ยังเป็น
ค่ะ
short อยู่นะแต่รอหน่อยรอประมาณ837ขึ้นไปนะครับเป็นจุดในการเปิด
อืม
short แล้วก็สูงกว่า845
ค่ะ
cut loss นะครับเปิด837สูงกว่า 845 cut loss นะครับโซนแนวรับถัดไปเนี่ยมีแถว
อืม อืม อ่า ค่ะ
810นะครับ
อืม
810เป็นโซนแนวรับถัดไป
ค่ะ
ทองคำก็
อ๋อ
เป็น short เหมือนกันรอเด้งขึ้นมาเปิด
อืม
แถวแถว2375นะครับ
ค่ะ
สูงกว่า2390 cut loss ด้านล่างมันจะมีโซน2330นะครับเป็นอีกแนวรับหนึ่งในการรอปิดทำกำไรครับผม
อืม อืมโอเคเอาล่ะก็ถือว่าครบถ้วนนะคะสำหรับข้อมูลที่พี่อ๋องนำมาฝากกันขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะพี่อ๋องคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำจากคุณอ๋องค่ะ คุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ด้วยนะคะ ก็ให้มุมมองก็คล้ายๆกันกับช่วงเช้าเนาะก็ มองว่าถ้าตลาดยืนที่บริเวณ 1,340 จุดได้เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ แต่ว่าก็ภาพรวมเนี่ยก็ยังคงให้เน้นกระชับพอร์ตอยู่นั่นเองนะส่วนหุ้นแนะนำเมื่อช่วงเช้าอย่างตัวของ STA นะคะ ก็ยังคงถือลุ้นได้ต่อนะสำหรับตัวนี้ค่ะ เอาล่ะไปดูภาพบรรยากาศตลาดหุ้นไทยรอกันหน่อยดีกว่านะคะ